ตอนนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ้โฮ ร้อนมาก
เมื่อร้อนอยู่ก็จะพาไปคลายร้อนอีกสักจุดหนึ่งเป็นไงอ่าไปไกลหน่อยนะครับ
อืม ก็ดีนะ ไปไหนคะ?
ไปที่ที่คนซักผ้าเขาชอบไปกัน
คนซักผ้าชอบไปไหนอะ?
เอาก็ชอบไปตากไง
โอ้
ก็ซักเสร็จก็เอาไปตาก
ห้าบาทสิบ บาท
เออ
โอ๊ย
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ จะพาไปที่นี่ครับ บ้านวาเล่ใต้
อืม
ตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ เขาจะมีสถานที่เล่นน้ำแม่นะฮะ เขาเรียกตรงนี้ว่าฝายหลวงวาเล่ครับ ฝายหลวงวาเล่เป็นสถานที่เล่นน้ำคลายร้อนสำหรับหน้าร้อนทุกๆปีไป ใครกำลังที่ร้อนๆนะครับ มาที่นี่ได้เลยน้ำใสสะอาดไหลเย็นเห็นตัวปลานะครับ นี่ แล้วก็เล่นน้ำเสร็จเหนื่อยใช่ไหมครับ เขาก็จะมีร้านรวงต่างๆคอยให้บริการนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินส้มตำลูกชิ้นเครื่องดื่มนานาชนิดนะครับ คนก็เลยนิยมไปเที่ยวกันนะครับไปแบบครอบครัว
อืม ค่ะ
ไปกันแหมหลายเทศกาลนะครับที่ไปกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านกำนันเพชรนามวงครับกำนันตำบลวาเล่พร้อมด้วยชาวบ้านเขาได้มีการพยายามนะครับปรับปรุงแหล่งน้ำเดิมเป็นฝายน้ำเพื่อการเกษตรทำไร่ทำสวนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็เลยเห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะมีศักยภาพในการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้านนะครับเด็กๆก็มาเล่นน้ำปัจจุบันก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้านไปแล้ว
อื
นะครับแล้วก็ของอำเภอพบพระด้วยนะคุณรัชนีนะ
ม โอ้โฮ สวยงาม
นี่ฝายหลวงบ้านวาเล่นะครับ
อา
นาที่นี่ก็เขาบอกว่าช่วงฤดูแล้งนี่แหละนะครับจะ
ต้องไปฤดูแล้งเนาะ
จะได้แหมถ้าเป็นหน้าน้ำมันอาจจะน้ำเยอะหน่อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่ะอยู่ที่หมู่สองตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
โอ้โฮนี่บ้านเรานี่ ย เรายังไม่ได้ไปอีกเยอะเลยนะเนี่ยเนาะ
นี่ อ่ะใช่ครับนี่เห็นไหม
เออดูสิ
น้ำกำลังไหล
อืม
อาจจะดูไหลแรงหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ลึกมาก
ค่ะ
นะครับก็ไม่อันตรายอะไรนะครับ
อา อา